สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบ ของน้องแล้ว อี พี ที่สามหกศูนย์นะคะ สามร้อยหกสิบ นะคะ ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาอัปเดตให้พี่ๆนะคะ วันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ราคา สองร้อย บาททุกรายการนะคะ จะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ถ้าปิดคู่ลดเหลือ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยขึ้นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่สามนะคะ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ สมเด็จเกศชัยโยเนื้อผิวแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ถ้าโทรมาไม่รับยังไงแสดงว่าหลับนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ โทรมาไม่รับแสดงว่าหลับ เดี๋ยวโทรกลับไปนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรอยแตกลายงานและรอยแตกร้าวเลยนะคะ องค์นี้ ก็ดูที่ชอบดูที่ใช่นะคะ ดูที่ถูกใจแล้วก็ปิดนะคะ ถ้ายังไม่โดนก็ไว้อย่างนี้นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นมีเนื้อชุบรักสีแดงนะคะ ตรงด้านขอบนะคะ มีติดนะคะ กับปิดทองนะคะ ปิดทองนะคะ เปื้อนด้านขอบข้างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีภาษาจีนนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีภาษาจีนนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ พระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่มหาศิลานะคะ รูปหล่อหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อเสือนะคะ เป็นรูปหล่อเสือรายการที่สิบสองนะคะ รูปหล่อเสือรายการที่สิบสองนะคะ ตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูทะลุไปนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะไม่มีหน้าตานะคะ องค์นี้จะไม่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ อุดมวัด วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ หลวงพ่อผางนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ปีหนึ่งสองนะคะ ปีหนึ่งสองนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ หลวงพ่อผาง ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นหลวงพ่อถนอมนะคะ เจ้าอาวาสวัดโพศรีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญนี้ปีสองห้าหกสองเลยนะคะ เหรียญนี้ปีสองห้าหกสองเลยนะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นพิมพ์ พระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธ พระเหมือนพระสมเด็จเนาะ มีหกองค์นะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เหรียญยืนหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ด้านหลังเขียนพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ เป็นกฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ เป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ มีต่อโค้ดแจกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รุ่นอุดมทรัพย์นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เสมาครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระหลวงปู่มหาศิลาหันข้างนะคะ ชื่อรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ชื่อรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ธรรมอุทยานปีสองห้าหกหกนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ไม่ใช่เหรียญ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะคะ เป็นเลี่ยมเก็บเก็บผิวมานะคะ เป็นเลี่ยมพลาสติกใสเก็บผิวมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ เป็นกฐินรุ่นแรกนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนะคะ ทรงใบโพตาลปัตรพัดยศแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงแบบหยดน้ำหยดน้ำนะ ใส่กรอบหยดน้ำได้อะองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ด้านหลังราบผลภูลทวี ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นรูปหล่อนะคะ หลวง พ่อทบนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระเขียนว่าวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็น เป็นพระนะคะ เป็นพระคงนะคะ พระคงเนาะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ ปิดตาพัมพการหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ วัดโบสถ์โพทองนะคะ ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ น่าจะหลวงปู่บุญนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเม็ดลูกอมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเม็ดลูกอมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เหรียญนะคะ ถาวโรนะคะ เหรียญหลวงปู่เหรียญนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นชนะมารแปดทิศ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่สี่สิบสองนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สี่สิบสาม วัดเขาบันไดอิฐนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ด้านหลังเป็นปิดตามหาอุดนะคะ ปิดตามหาอุดนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้นะคะ วัด วังช้างเผือกนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพูนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ด้านหลังองค์นี้มีภาษาจีนนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีภาษาจีนปั๊มทับไว้นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระ เกศชัยโยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ นครราชสีมา เป็นเหรียญรุ่นพิเศษปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อคูณรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีเส้นเกศานะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีเส้นเกศาฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระนะคะ มีรอยฝังเกเส้นเกศานะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นเนื้องานแกะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ